สวัสดีครับ ในครั้งนี้จะพูดถึงเรื่องย้อนไป ในอดีต สัก สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ในยุคนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ โทรศัพท์ที่เราเรียกว่าโทรศัพท์มือถือ นะครับ หรือภาษาอังกฤษบางคนเขาเรียกว่า cell phone mobile phone นะครับ คนไทยเรียกว่าโทรศัพท์มือถือ นะครับ ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่แพร่หลาย และมีคำถามว่ายุคนั้น คนในยุคนั้นเขาดูอะไร เพราะว่าคนในยุคนี้ต่างคนต่าง ดูโทรศัพท์นะกันเป็นกิจวัตรประจำวัน ถ้าย้อนไปในสมัยนั้น ในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารแบบโทรศัพท์แบบนี้นะโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ คนเขาก็ดูแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่รอบตัวเขาที่เขาหาได้ นะครับ ดูท้องฟ้าดูดวงดาวดูแม่น้ำดูทะเล หนังสือก็ไม่ต้องไปซื้อเป็นเล่มมาอ่านหนังสือการ์ตูนเป็นเล่มๆสมัยนั้นกิจการ สำนักพิมพ์ต่างๆก็ยังอยู่ได้นะครับสมัยนี้ก็คงจะเหลือน้อยลงทุกทีนะครับ หนังในโรงคนก็จะดูเยอะกว่าสมัยนี้ สมัยก่อนโรงหนังเป็นที่นิยมมากนะครับ ร้านเกมต่างๆก็มีแพร่หลายร้านตู้เกมซึ่ง คงไม่เหมือนเกมสมัยนี้แล้วก็เป็นเกมแบบเก่าๆเกมโบราณพวกแพ็กแมนพวก อะไรต่างๆซึ่ง ไม่ค่อยได้ไปเล่นหรอกครับแต่ก็เคยเคยเห็นบ้างนะครับประมาณนั้น ทีนี้เนี่ย ถามว่า อ่าและอย่างสมัยก่อนกับ ปัจจุบันเนี่ยยังไงดีกว่ากันล่ะ อันนี้ตอบไม่ได้หรอกครับเนี่ยเพราะว่าแต่ละอย่างมันก็ถ้าจะตอบเนี่ยก็ต้อง อาจจะมีความลำเอียงหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะตอบไป ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย ทุกอย่างมันก็ย่อมมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ทีนี้ ไม่ว่าสมัยก่อนหรือสมัยนี้เนี่ยไม่ว่าจะดูอย่างอื่นหรือจะมาดูโทรศัพท์ก็แล้วแต่เนี่ย ปัจจุบันนี้พวก ผู้ใหญ่ก็กังวลเหมือนกันนะเด็กๆดูแต่โทรศัพท์มือถือกันเกือบทั้งวันทั้งคืนนะกังวลเกี่ยวกับเรื่องสายตาเรื่องกระดูกคอ อนาคตจะคองอหรือเปล่าสายตาจะเสื่อมเร็วหรือเปล่าอันนี้เป็นความกังวลของผู้ใหญ่ซึ่งก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอุปกรณ์สื่อสารเหล่านี้เนี่ยมันมีผลอย่างไรนะครับนะแต่ว่าที่ผ่านมา สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมันไม่มีไอ้พวกนี้นะครับมันก็เลย บอกไม่ได้นะครับ แต่ที่เหมือนกันระหว่าง อดีตกับปัจจุบัน ก็คือแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ดูแล้วก็ คิด นี่ส่วนใหญ่ทุกคนต้องคิดอยู่แล้วนะดูแล้วก็คิดแล้วก็เชื่อไปตามที่คิดหรือไม่เชื่อไปตามที่คิดแล้วแต่ แล้วแต่ความรู้เดิมที่มีมา ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูแบบ ดูไปแล้วก็ดูความคิดไปเนี่ย ไม่ว่าจะดูโทรศัพท์ดูอะไรดูหนังดูภาพยนตร์ดูนกดูปลาดูท้องฟ้า ไปดูนิทรรศการศิลปะเนี่ยบางคน ไปไปเดินดูเนี่ยก็ ไม่เข้าใจ ก็ดูผ่านๆไปอันนั้นไม่ใช่ความผิดครับอันนั้นก็คือ ความเป็นจริงมันก็คือ เมื่อความคิดเนี่ยไม่สร้างเรื่องขึ้นมา มันก็ผ่านไปมันก็ผ่านไป นะแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากให้ ความคิด นะสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องเพ่งพินิจพิจารณาในการไปดูงานศิลปะต่างๆภาพวาดต่างๆอาจจะต้องไปอ่านคำบรรยายไปเรียนรู้ประวัติของ จิตรกรนะผู้สร้างผลงานนั้นๆเราก็จะเกิดความคิดตามมานะครับ ย้อนกลับไปที่ว่า ดูอะไรก็แล้วแต่ดูโทรศัพท์หรือไม่ดูหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราสังเกตว่าในระหว่างนั้นเนี่ยความคิด ของ ของ ของเราที่ขณะดูเนี่ยมันกำลังทำอะไรบ้างมันกำลังคิดอะไรอยู่ มันกำลังคิดนะมันกำลังคิดแล้วมันก็ยังไงต่อไป ไม่ต้องแบบเป็นความหมายก็ได้มันเห็นว่ามันกำลังคิดส่วนใหญ่ก็จะมีความหมายว่าเอ้ยอันนี้สนุกนะอันนี้เศร้านะแล้วก็รู้สึกตาม ทีนี้ก็ลองดูซิว่าเอ๊ะก่อนที่จะสนุกก่อนที่จะเศร้าเนี่ยมันมีความรู้สึกอะไรมาตรงนั้นนะอาจจะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆนะแต่ถ้าลองลองสังเกตดูเนี่ย อาจจะได้ อะไรแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ